ฉันบอกให้หยุด เฮ้ยกูบอกให้หยุด หยุด ออกมาออกมาแล้ว
จ้าจ้าจ้า
ไอ้เปลือง แม่นนะ วิน
นี่มีอะไรกับพวกฉันเหรอจ้าคุณเขี้ยว
แล้วนี่ เสื้อผ้าของพวกแก
อ๋อนี่คือว่า ตอนช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะใส่เตียวขาก้อมอย่างนี้วิ่งออกลมมันเตียวดีอะ
มันร้อนจ้า
เร็วเว้ยเร็ว
เมียไอ้เปลือง เอ็งว่าพวกมันจะเชื่อในสิ่งที่เฮาอู้ก่อนฮะ
ถึงมันจะไม่เชื่อแต่มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรมาเล่นงานเราได้หรอกเว้ย
ก็จริงอย่างที่เอ็งว่าเนาะ
ถึงแล้วเรารอดตายไรยอด เสือไพ
เกิดอะไรขึ้นให้ยอด ทำไมถึงพาคุณไพลินกลับมาที่นี่ และทำไม ชุดพวกเองถึงเป็นแบบนี้
เรื่องมันยาวนะจ๊ะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเอง
ยอด พาคุณไพลินไปพักผ่อนก่อนไป
จ้ะเสือไพ ไปเถอะครับคุณไพลิน
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเล่ามาสิ
โอ้ เหนื่อยมาทั้งวันอ่ะ <coughs> คอก็แห้งหิวก็หิว หิว
อยากกินอะไรอีกไหม
พักก่อนดีกว่าจ้ะ
ต่อให้คุณร้องไห้หนักแค่ไหน ก็ไม่ทำให้พี่โต้งกับพี่เจ้ฟื้นขึ้นมาได้หรอก
ฉันรู้
รู้คุณก็ต้องทำให้ได้ ไม่อย่างนั้น การสูญเสียของพี่ทั้งสองคนก็จะสูญเปล่า แต่อย่างน้อย คุณก็ได้ฝากฝังให้ลุงเปลืองกับลุงหวิน ช่วยจัดการเรื่องศพ คุณทำหน้าที่นายจ้างดีที่สุดแล้ว การสูญเสีย มันยากที่จะทำใจ คุณจะผ่านมันไปได้ ผมมั่นใจ
นายอย่ามาทำเป็นรู้ดี
ผมก็เคยผ่านการสูญเสียมาแล้ว ผมเข้าใจคุณดี
ใจกล้าเกิดมาท้าความตายเป็นยอดคนผู้